คุณดิวธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง ออกมาขอโทษซอฝัน ปมพาน้องพู่กันแมงปอไลฟ์ก่อนแต่จบสวย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องออกมาขอโทษซอฝันสำหรับคุณดิวธีรภัทรนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง แล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมและล่าสุดนะคะ ได้เข้าช่วยเหลือน้องพู่กันและน้องแมงปอ เพราะเห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ของเด็กๆ และความซื่อของน้องพู่กัน ถึงแม้กระทั่ง ยอมที่จะควักเงินส่วนตัวของตนเองนะคะ เพื่อใช้หนี้ให้กับคุณแม่น้องแมงปอนะคะ และทีนี้ยังไม่พอค่ะ ผูกแขนให้กับน้อง พู่กันและก็น้องแมงปออีกสองแสนคือให้คุณแม่ของน้องอะค่ะ ไปจัดการใช้หนี้สินในการจัดค่างานแต่งงานเนาะทุกอย่างนะคือให้สองแสนค่ะ แล้วก็ให้กับน้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอเป็นผูกแขนนะคะ อีกสองแสนก็แสดงว่าทั้งคู่นะคะ กลับมาคืนดีกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าทั้งคู่นะคะ ก็คือรักกันแต่ว่าด้วยด้วยหลายๆอย่างเนาะก็กลายเป็นปัญหาเป็นดราม่าจนทำให้มีคนยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะอีกหนึ่งคนที่เราพูดไปคือพี่ดิว พี่ดิวคือเต็มที่มากๆ และล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเห็นพี่ดิวเคลื่อนไหว ถึงขั้นจะใช้หนี้กยศให้กับน้องพู่กัน โอ้โห แล้วทำไมถึงขอโทษซอฝันเดี๋ยวขอพูดถึงพี่ดิวจะใช้หนี้กยศให้กับน้องพู่กันก่อนเนาะค่อยไปประเด็นนั้นนะคะ ซึ่งคุณดิวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจดิวธีรภัทรเสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินนะคะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามล้านคนค่ะบอกฝากข้อความนี้ไปถึงน้องพู่กันโหนกระแส ในวันที่น้องชายเรียนจบได้รับปริญญาเงินกยศที่น้องชายกู้มาเรียน ตั้งแต่น้องเข้ามหาวิทยาลัย พี่ดิวขอเป็นคนชดใช้ให้น้องทั้งหมด ในฐานะพี่ชายคนนี้ ในวันรับปริญญาของน้อง พี่ดิวจะเอาของขวัญและเงินที่น้องกู้มาเรียนทั้งหมด พี่ขอเป็นพี่ชายดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ น้องชายพู่กัน พี่ขอสนับสนุน คนเก่งคนจริงใจคนซื่อสัตย์แบบน้องนะครับอ่าก็พร้อมกับฝากข้อความแล้วก็รูป น้องพู่กันนะคะ นี่หลายท่านหลายคนโอ้โหเข้ามาขอบคุณแทนแล้วก็เข้ามาดีใจกับน้องพู่กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็ทางด้านพี่ดิวเองก็คือ support น้องพู่กันเต็มที่แต่เราก็จะได้เห็นว่าทางด้านน้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอเนี่ยค่ะก็ได้ไปไลฟ์สดนะคะกับทางด้านซอฝันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าซอฝันเองก็เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาไลฟ์สินค้าต่างๆ แล้วก็ขายดิบขายดีนะคะค่ะ ซึ่งไลฟ์ก็น่าจะทะลุเป้าเนาะเพราะว่าเด็กๆก็ได้ตามยอดได้ทะลุเป้าเลยนะคะ แล้วทางด้านพี่ดิวนะคะ ออกมาไลฟ์สดค่ะขอโทษซอฝันเนี่ยทำไมต้องขอโทษเดี๋ยวขออนุญาตเปิดในบางช่วงนะคะ ที่พี่ดิวไลฟ์สดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังไปพร้อมกันเนาะกับเราเนาะ
แล้วก็นี่แต่น้องผู้ชายพูดว่าพี่ดิวเงินแค่เนี้ยเยอะมากเลยนะดิวไม่พูดยอดเงินแค่นี้เยอะมากเลยนะพี่บอกว่า ไม่ได้ลูกถ้าคนดูหนูแบบนี้หนูเอาประมาณนี้นะประมาณนี้นะคือก็อยากให้น้องแบบว่าที่รักเราก็ไม่รู้ว่าที่น่าจะเป็นเรื่องไหนถูกไหมครับดิวแบบไม่ได้มองแค่หนึ่งปีสองปีนะดิวมองแค่วันต่อวันว่าวันนี้อะไรมันมาอะไรมาอะไรมาอะไรมาใช่น้องดิวมองมองต่อวัน นะครับ แล้วก็อ่าเรื่องเรื่องซอฝันซอฝันซื้อเห็นว่าซื้อ iPhone ให้น้องกับคนนั้นคนละเครื่องพี่ดิวไปเห็นแล้วก็
ค่ะ
support น้องน่ารักอันนี้ชมฝันน่ารักเพราะว่าโทรศัพท์น้องของผู้ชายคือมันเดสมองเท่งไปแล้ว
ค่ะ
อ่ามันแบบนู่นนี่นั่นไปแล้วน่ารักคือเชื่อไหมว่าต่อให้น้องไปทำงานไลฟ์สดตอนนี้เขาอยู่พัทยากันใช่ไหมที่รักเขาน่าจะอยู่พัทยาใช่ไหม อ่าเหมือนแบบไปเที่ยวทะเลพี่ดิวติดตามเพราะอะไรรู้ไหมเหมือนเหมือนติดตามพี่น้องสาวกับน้องชายว่าแบบน้องน้องเราอยู่ไหนหน้าอะไรอย่างเงี้ยห่วงเป็นห่วงเพราะว่าแต่ถ้าอยู่ในมือฝันนะไม่ห่วงแต่ถ้าในในมือแบบคนอื่นที่เราไม่ได้รู้จักหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็แบบนี่แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าจะไลฟ์กับน้องโก้งคนร้อยเอ็ดจะไลฟ์กับน้องโก้งน้องโก้งพี่ดิวก็เคยเที่ยวด้วยกันก็คือล่าสุดก็ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันก็คุยกันเนาะคือโก้งฝันพี่ดิวเนี่ยเป็นคนบ้านใกล้เคียงกันเลยนะฝันเนี่ยคนสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิเนี่ยพี่ดิวเป็นคนเกษตรแล้วโก้งเป็นคนจตุรพักษ์พิมานซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกัน สามคนเนี้ยที่มันดังขึ้นมาได้เนี่ยอัดดิวซอฝันหรือน้องฝันหรือน้องโก้งเนี่ยสามคนเนี้ยที่ดังมาได้นะพี่ว่าความกตัญญูความเป็น
ค่ะ
signature ของคนร้อยเอ็ดอันนี้ต้องชมคนร้อยเอ็ดก่อน <laughs> เพราะว่าคือมันเป็นความเป็น signature แล้วเป็นความมีน้ำใจอะที่ไม่แปลกเลยทำไมแบบก็ก็ก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมมีพี่ดิวมาแล้วก็มีฝันติดต่องานแล้วดีดีไม่ดีฝันติดต่อมาก่อนพี่นะอันนี้ต้องต้องชมฝันเนี่ยน่าจะติดต่อมาก่อนพี่แต่พี่เป็นคนใจร้อนนะฝันอันนี้พี่ต้องขอโทษด้วย
แล้วเขาก็รู้จักกันเนาะ ค่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยที่พี่อาจจะแบบบางทีพี่อาจจะข้ามหน้าข้ามตาไปก่อนอันนี้พี่บอกประชาชนเลยนะพี่เป็นคนตรงๆเนาะฝัน
อืม ค่ะ
พี่อะต้องขอโทษบางทีอะฝันอาจจะติดต่อน้องมาก่อนที่น้องจะอ่าในโหนกระแสแล้ว
ค่ะ
อ่า on on โหนกระแส on air พี่พี่ไปก่อนวันหนึ่งเพราะว่าพี่เป็นคนใจร้อนพี่เป็นคนแบบว่าถ้าคิดแล้วพี่แบบอย่าค้างอ่ะพี่ต้องทำเลยอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอโทษฝันด้วยเพราะว่าดีไม่ดีอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะฝันอ่ะน่าจะได้งานแรกของน้องแต่พี่ดิวอ่ะด้วยความว่าอยากจะไปใช้หนี้อันนี้ต้องพูดให้แฟนคลับเข้าใจนะคือไม่อยากให้แบบว่า
อืม อืม ไม่อยากให้ไปขิงกัน
เอ่อ
ไม่อยากให้ไป drama กัน
หลงประเด็นหรือหรือแบบรู้สึกอะไรพี่รักทุกคนใครที่ให้งานน้องพี่รัก
ค่ะ
อันนี้ตบมือเจ้าของแบรนด์ทุกคนใครที่ให้งานน้องดิวอวยหมดนะดิวอวยแบบเวลาดิวอวยดิวอวยหมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของเจ้าของแบรนด์ที่จ้างน้องมาก็ก็เป็นเงินที่ออกมาจากใจต่อให้ใครจะมองเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าขายเรื่องอะไรก็ตามแต่ถูกไหมครับทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อนนะแล้ววันนี้ไลฟ์สดกับน้องโก้งไปติดตามน้องสองคนด้วยไปติดผู้ไปติดตามพู่กันกับ
อา ค่ะ ค่ะ
น้องปอด้วยและดิวอยากจะบอกคำนึงนะครับน่าทำมากขอบคุณครับที่รักตอนเที่ยงแล้วพี่อินพี่อินเที่ยงแล้วใช่ไหม โค้ดส่วนลดนะคะคนไหนอยากอุดหนุนครีมพี่ดิวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ลองตอบใครจะเอาครีมไข่มุกพี่นะสนับสนุนพี่ได้สนับสนุนในที่นี้หมายถึงว่าพี่อยากมีโครงการที่จะไปแบบเขาเรียกว่าถ้าเด็กๆคนไหนที่แบบว่ามีมีครอบครัวแต่ฐานะยากจนติดต่อพี่มาหรืออัดคลิปแท็กหาพี่แท็กหาพี่ดิว
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
กดตะกร้าครับที่รักวันนี้ครีมไข่มุกจากราคาพันสองอยู่เป็นเจ้าของแบรนด์วันนั้นให้น้องแบบสะพานเป็นพ่อพระเป็นสะพานบุญที่แฟน
อ่ะคืออย่างนี้นะคะ คืออย่างนี้นะเพราะว่า คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับพ่อค้าออนไลน์เขาก็อยู่ในโลกโซเชียลเนาะ แล้วเขาก็สร้างรายได้จากตรงนี้ ซึ่งถ้าใครจะมองว่าเขาก็เอาไปต่อยอดธุรกิจก็ไม่ผิดค่ะ ก็ถ้าสามารถที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจได้ ธุรกิจเราเจริญขึ้นเหมือนกับเขาเรียกว่าเราพอให้ไปปั๊บเราก็ได้รับกลับมา อันนี้มันก็สมควรที่จะเป็นแล้วแต่คนจะมองแล้วแต่มุมมองแล้วแต่จิตใจนะคะ แต่ว่าถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือ ให้น้องๆสองคนนะคะ ได้มีงานด้วยได้ ได้ได้เคลียร์ปัญหาได้จบปัญหาทุกอย่างได้ด้วยนะคะ แล้วทีนี้ส่วนคนที่มองว่าอ่าทำไมไม่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมเขาช่วยไปแล้วค่ะ น้ำท่วมเขาช่วยไปแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำท่วมก็คือ ใครอยากจะช่วยก็คือสามารถช่วยได้เต็มที่เลย แต่หลักๆแล้วไม่ใช่หน้าที่แต่เพียงแค่เขามีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ คนที่ประสบภัยน้ำท่วม อันนี้เราก็เข้าใจนะคะ ว่าคนที่คอมเมนต์คุณมองว่าเอ้าเงินตั้งเยอะทำไมไม่เอาไปช่วยเหลือน้ำท่วม แต่อย่าลืมไปว่าถ้าคุณติดตามคุณดิวธีรภัทรเขาช่วยเหลือไปแล้ว แล้วก็มีอีกหลายส่วนเลยค่ะที่ช่วยเหลือศิลปินอินฟลูเอนเซอร์ดาราหลายคนเลยค่ะที่เขาช่วยเหลือนะคะ แต่สำหรับ น้องสองคนนี้ คุณดิวเองก็มองเห็นถึง มุมมองหลาย ๆ อย่างที่เด็ก ๆ เนาะที่เขากำกำลังจะสร้างครอบครัวกำลังจะกำลังศึกษาอยู่เลยอะ่ะยังไม่ทันได้พร้อมที่จะสร้างครอบครัวแต่ด้วยหลาย ๆ อย่างเนาะก็อย่างที่ทุกคนได้ติดตามมานั่นแหละค่ะ แต่ใดๆแล้วความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ เห็นน้องทั้งสองคนนะคะ ได้กลับมาไลฟ์สดคู่กันมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ให้กับเราเนี่ยที่ติดตามน้อง ๆ อยู่เนี่ยได้เห็นแล้วก็เอออดที่จะยิ้มตามไม่ได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าออนไลน์นะคะ อย่างพี่ดิวพีรทัศน์หรือว่าซอฝันหรือว่า ท่านใดที่ติดต่องานน้องทั้งสองไป ซึ่งเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ยิ่งเขาต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยุคสมัยนี้มันอยู่ยุค ห้าจี ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องตามกระแสโซเชียลให้ทัน ซึ่งเราจะมาฉีกแหวกแนวไม่ได้เออเราไม่ไม่ช่วยหรอกนู่นนั่น แล้วเราจะอยู่ในวงการออนไลน์ได้ยังไง อยู่ในโซเชียลได้ยังไงในเมื่อทุกคนเองนะคะ ก็มองเห็นว่าน้องเขาก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี เป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนที่ คือเขาเป็น ต้องบอกไงล่ะมัน คืออย่างที่เราเห็นเลยนะคะทำไมทุกคนถึงชื่นชื่นชมน้องพู่กันและทำไมทุกคนอยากจะให้โอกาสน้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอ เพราะว่าตัวน้องเอง ไปออกรายการโหนกระแส น้องไม่รู้ว่าจะเจอกระแสยังไงบ้าง แต่น้องพร้อมที่จะยอมรับผิดเพียงผู้เดียว ซึ่งน้องเองก็ยังได้บอกความในใจผ่านในไลฟ์ของซอฝันอยู่นะว่าอันเนี้ย ก่อนความในใจเนี่ยรู้สึกยังไงก่อนที่จะไปออกรายการโหนกระแส ซึ่งทางด้านน้องพู่กันเนี่ยตอบว่า ก็ไม่รู้ว่าจะกระแสจะเป็นยังไงแต่เราพร้อมที่จะรับผิดเพียงผู้เดียวแล้วก็ซึ่งน้องพู่กันเองนะคะ ก็ได้ขอโทษทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อของน้องนะคะ ที่พาคุณพ่อเนี่ยมาในมาในอยู่ในจุดนี้ พาคุณพ่อมาเจอสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็พาน้องแมงปอมาเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณแม่น้องแมงปอ คุณพ่อน้องปอคือ น้องพู่กันรับผิดเพียงคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ต้นเรื่องก็คือเกิดจากความรักแล้วก็ ทำให้เกิดหลาย ๆ สถานการณ์เนาะเราก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่ก็ขอบคุณนะคะ พี่ดิวซอฝันแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านเลยที่ติดต่องานน้องพู่กันมานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนต่าง ๆ นี่ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้เห็นทางด้านพี่ดิวเนี่ยออกมาขอโทษซอฝัน เพราะว่าคือในส่วนที่อยากไปใช้หนี้ให้น้องนะคะ แล้วก็ให้แม่ของน้องแมงปอเนี่ยก็เพราะว่าเป็นคนแบบคิดแล้วก็อยากทำเลย ไม่ได้อยากจะ ไปแบบตัดหน้าหรือทำให้เสียหน้าหรืออะไรยังไง ฉะนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะก็ไม่ไม่ไม่ต้องมีประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทั้งคู่เองก็เต็มใจที่จะให้น้องๆนะคะ เราก็เชื่อว่าการไลฟ์สดนะคะของซอฝันหรือว่าของใครต่างๆนานาที่ไลฟ์สดคู่กับน้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอเนี่ยจะต้องไลฟ์แตกแน่นอน เพราะว่าเขาเห็นถึงความกตัญญูความน่ารักของเด็กทั้งคู่ค่ะ แล้วก็ความรักที่เขามีให้กัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่า ปัญหาเนี้ยมันทำให้เขาต้องเลิกรากันไปนะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าเลิกขาดแต่เหมือนกับว่า ก็อย่างว่าแหละเนาะแก้วมันร้าวมันเกิดเรื่องราวปัญหาเงี้ยเขาก็ต้อง แยกกันก่อน แต่ตอนนี้เขากลับมาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะด้วยงานก็ดีด้วยความรักก็ดีเราเชื่อว่าทั้งคู่เองนะคะ มีความจริงใจให้กันนั่นคือที่สุดแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอด้วยนะคะ ถ้าไลฟ์สดเพจของผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ หรือว่าสินค้าไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ